สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันแนนวรวิตาจันหุ่นค่ะ รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะ และวันนี้นพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงแรมอัศวรรณจังหวัดหนองคายค่ะ เพราะว่าวันนี้ที่นี่นะคะเขามีหนึ่งกิจกรรมพิเศษค่ะ ที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ กับกิจกรรมการเสริมสร้างศักยภาพผู้นำชุมชนค่ะ ซึ่งดำเนินการโดยฝ่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชนการเคหะแห่งชาตินั่นเองค่ะ เพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้นำให้กับผู้เข้าร่วมการอบรมนะคะ เพื่อที่เขาเหล่านั้นจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนของตนเองนั่นเองค่ะ กิจกรรมวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เรียนเชิญท่านพบกับอาจารย์ประชาพงศ์สัตยวานิชครับ
ขอบคุณการเคหะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ว่าการอบรมทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอยากได้ยินคำนี้ เห็นไหมครับคนไทยเจอกันต้องสวัสดีนะครับเพราะคำสวัสดีนั้นเป็นคำที่เป็นมงคลมาวันนี้คือเรามา เรามา อบรม ถ้าท่านบอกมาเที่ยวปีหน้าหน้าปีต่อๆไปงบมันไม่ลงมาหรอกครับ เพราะมันไม่มีหน่วยงานไหนภาครัฐไหนที่จะเอาเงินภาษีของเรามาพวกเรามาเที่ยวถูกไหมครับ เพราะนั้นถ้ากลับไปใครถามว่าไปไหนท่านต้องตอบว่ามา อบรม ท่านไว้ก็ท่านฝากไว้เมื่อวานนี้ออกไปค่อนข้างจะเยอะท่านก็เลยบอกว่าวันนี้ขอฝากอาจารย์แมวว่าอยากให้ทุกคนได้อยู่ส่วนร่วมใช้เวลาไม่มากหรอกครับอ้าวเราจะเริ่มประมาณเที่ยงพอดีท่านก็ทานข้าวเสร็จก็เดินทางกลับแค่นั้นเองนะครับวันนี้นะครับ เขาบอกว่าวัฒนธรรมของคนไทยเจอกันทำไงครับ สวัสดีการอบรมมีบุคลากรอยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่งวิทยากรถามปุ๊บ เขาจะมีส่วนร่วมตอบปั๊บวิทยากรร้องเพลงปุ๊บเขาจะมีส่วนร่วมตบมือปั๊บ นั่นคือประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองวิทยากรร้องเพลงแล้วเขายังนั่งมองหน้าเอามือกอดอกแล้วเขาก็นึกในใจว่า มึงอย่ามายุ่งกับกู ก็จะมีสองประเภทนะครับวันนี้คาดว่าคงไม่มีนั้นก่อนที่จะอบรมกิจกรรมของผมมันจะไปกินอบรมแบบกิจกรรมนะครับสนุกสนานมีการกระโดดโลดเต้นอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นท่านอย่าไปซีเรียสเพราะนั้นก่อนที่จะอบรมถามก่อนว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครบ้างอายุหกสิบปีขอมือหน่อยครับ หนึ่งประมาณสิบท่านขอบคุณครับ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด ไม่มีหกสิบสอง หกสิบสาม หนึ่งท่าน หกสิบสี่ แข็งแรงนะครับ หกสิบห้า โอ้โหเยี่ยมเลยครับ ผมท่านยังดำอยู่เลยนะครับหกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า แข็งแรงมากเลยครับยืนขึ้นนิดนึงครับหกสิบเก้าปรบมือให้ท่านด้วยครับ อ่ะผมจะพูดแค่เจ็ดสิบก่อนนะครับเจ็ดสิบ ยืนขึ้นเลยครับเจ็ดสิบยืนขึ้นเลยครับปรบมือให้ท่านด้วยครับ แข็งแรงนะครับนะคงจะมีเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดอะไรผมเอาผมมาแค่เจ็ดสิบก่อนนะครับ ถามอีกครั้งหนึ่งใครที่หกสิบเจ็ด ยกมือครับ มีไหมฮะ โอ้เสียดายจังวันนี้ผมไม่มีเพื่อน <laughs> เพราะคนยืนอยู่ตรงนี้ คนยืนอยู่ตรงนี้ หกสิบเจ็ดครับ นั้น อายุเป็นเพียงตัวเลข นั้นใครบอกทำไม่ได้ไม่จริงหรอกครับ คุณขี้เกียจ ผมเป็นคนที่ไม่มุ่งอบายมุข เหล้าบุหรี่กาแฟไม่ดื่มครับเน้นอย่างเดียวอวัยวะ ที่หัวเราะอย่างเงี้ยผมรู้นะท่านกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าท่านคิดเหมือนผมท่านทะลึ่งเหมือนผมแหละ อวัยวะของผมคือหนึ่งใบหน้า เห็นไหม สองดวงตา สามฟัน หกสิบเจ็ดไม่เคยตรวจสุขภาพหกสิบเจ็ดไม่เคยสวมแว่นตาหกสิบเจ็ดไม่เคยใส่ฟันปลอม หกสิบเจ็ดไม่เคยตรวจสุขภาพทำไมไม่ตรวจอ่ะกลัวเจอ มันต้องมีบ้างนะครับวัยอย่างเงี้ยนะครับความดันอะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่กลัวตายไงเพราะผมบริจาคร่างกายบริจาคดวงตาไปแล้วสามสิบกว่าปี เพราะฉะนั้นนี่คือหกสิบเจ็ดผมจะไม่บอกคนหกสิบเจ็ดอายุคนนู้นคนนี้แข็งแรงเนี่ยตัวจริงเสียงจริงยืนอยู่หน้าคุณแล้วเดี๋ยวคุณมาดูกันว่าคนหกสิบเจ็ดอยู่ได้ไงเพราะนั้นคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครที่ไม่ถึงหกสิบเจ็ดและบอกทำไม่ได้ เดี๋ยวมาดูครับคนหกสิบเจ็ด เพราะนั้นอย่าตอบนะครับว่าทำไม่ได้ นี่คือคนหกสิบเจ็ดแล้วก็เดี๋ยวผมจะย้ำอยู่เสมอบอกคนเรานะครับมันต้องมี อดีตปัจจุบัน อนาคต ชีวิตคนเรานะครับ สิ่งที่ผ่านมาเราเรียกว่า อืมเห็นไหมครับมันอย่ายุ่งกับกูเนี่ยมันไม่อยากตอบคนที่ไม่ตอบกับวิทยากรเขาบอกอนาคตข้างหน้ากลับไปเนี่ยท่านจะต้องเป็นอัมพาตและพูดไม่ได้ นะครับสิ่งที่ผ่านมาเรียกว่า อืมทุกวันนี้เรียกว่า อนาคตข้างหน้าก็คืออนาคตเพราะนั้นคนเราต้องมีอดีตมีปัจจุบันอนาคตเขาบอกคนเราเนี่ยให้สำรวจตัวเองนะครับ มองไปตัวเองรอบๆเนี่ยมองไปข้างๆก็ได้คนที่เป็นอดีตชาติ คุณสามารถพิสูจน์ได้เลยว่าอดีตชาติคุณเกิดมาเป็นอะไร รู้จักงูจงอางไหม รู้จักไหมครับ เอออย่ายักหน้ารู้ไหมครับ งูจงอางมันหวงอะไร เออท่านมองไปรอบๆนะครับใครที่นั่งกอดกระเป๋าเนี่ยอดีตชาติเคยเป็นงูจงอางครับมันกอดกระเป๋าอยู่ตลอดเวลา มีเงินอยู่สิบบาทก็นั่งกอดอยู่นั่นแหละ นะครับที่ผมบอกอย่างนี้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมเรื่องปรบไม้ปรบมือเพราะฉะนั้นกระเป๋ามันเกะกะก็ท่านก็สามารถเอากระเป๋าไว้ใต้เก้าอี้หรือไว้ด้านหลังก็ได้ท่านจะได้ปรบไม้ปรบมือสะดวกแค่นั้นเอง บอกแล้วยังเฉยอีก <laughs> แสดงว่าเป็นงูจงอางจริงๆนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็สิ่งสำคัญวัฒนธรรมไทยของคนไทยเจอกันต้อง สวัสดีเช้าวันนี้เราเจอกันนะครับเป็นวัฒนธรรมของคนไทยเจอกันทักทายด้วยคำว่าสวัสดีนะครับหนึ่งสองสามสวัสดีสวัสดีร้องวันนี้เรามาพบกันร้องเองเธอ พบ สวัสดีเอ้าสวัสดี เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเอ่ยสวัสดีขอให้รวยขอให้หล่อขอให้หน้าตึงกระเป๋าตุง อืมยังไม่มีใครสาธุเลย ให้สิ่งดีๆกับตัวเองยังไม่สาธุเลยเนี่ยแสดงว่าไม่อยากได้ใครเอ่ยเมื่อกี้ขอให้แข็งแรงให้รวยให้หล่อ อยากรวยกันนะ นะครับเมื่อใครให้สิ่งดีๆกับเราเนี่ยเราอนุโมทนาบุญเราก็จะได้สิ่งนั้นกลับไปนะครับต่อมาเขาบอกว่า อ่ะแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งผมชื่อประชาพงศ์นามสกุลสัตยวณิชเรียกผมเล่นๆว่าอาจารย์แมวก็ได้ และช่วงต่อไปนี้เป็นเรื่องของกิจกรรมวิทยากรจึงต้องขออนุญาตข้อหนึ่ง เรามาเปิดใจและใช้เวลาไม่มากนักที่จะทำให้ทุกท่านอยู่ในนี้รู้จักกันมากขึ้น สอง จะไม่สวมหมวกหมายความว่าคำว่าสวมหมวกหมายความว่าตำแหน่งครับบทบาทหน้าที่ใครจะเป็นอบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ผู้นำสตรีอสมตำแหน่งของท่านถอดเก็บไว้นอกห้องก่อนเราจะไม่พูดถึง นะครับ สาม วันนี้ทุกท่านพวกเดียวกันก็คือคนจังหวัด จังหวัด ใครอยู่เพชรบูรณ์ยกมือครับ ใครไม่อยู่เอามือลง อ้าวแล้วมาทำไมเนี่ย ก็เขาอบรมคนเพชรบูรณ์แล้วไม่อยู่มาทำไมเนี่ยกลับไปเลยเขาอบรมคนเพชรบูรณ์อ่ะใครอยู่เพชรบูรณ์ยกมือขึ้น ใครไม่อยู่ยกมือไว้ เริ่มสับสนตัวเองนะครับสี่ ขออนุญาตทุกท่านอายุลดลงเหลือยี่สิบปีวิทยากรจากหกสิบเจ็ดก็จะลดเท่าท่านเราจะได้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขและวิทยากรขอเพิ่มสองข้อข้อหนึ่งวิทยากรทำอะไรก็ไม่ผิด ข้อสองถ้าวิทยากรทำผิดให้กลับไปดูข้อหนึ่ง ขอสองข้อนะครับ และสิ่งสำคัญขอเพิ่มนิดนึงอาจารย์แมวไม่แก่เพราะอาจารย์แมวมีหลักการครับเพราะทุกวันนี้ อาจารย์แมวทำงานเพื่อในหลวงครับ อาจารย์แมวจึงไม่แก่ ในหลวงจะได้มาอยู่กระเป๋าผมเยอะๆ ฟังแลดูดีนะ ชอบในหลวงไหม รักท่านไหม แต่ท่านอยู่กับเราไม่ค่อยนานท่านเสด็จไปเสด็จมาเรื่อย นะครับอ่ะห้า อาจมีการกระเซ้าเย้าแหย่หรือคำพูดที่ไม่เหมาะสมไปบ้างขอย้ำนะครับอาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมไปบ้างเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน แต่วิทยากรไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นนะครับกระเซ้าเย้าแหย่กันทั้งหมดที่ขอถ้าท่านให้ได้ช่วยปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับเป็นอันว่าช่วงต่อไปนี้ทุกคนจะอายุเหลือเพียง เหลือเพียง ใครยี่สิบยกมือขึ้น โอเคปรบมือให้กับตัวเอง และท่านมองไปด้านข้างนะครับมันจะมีกระดาษตรงนั้นขยับไปนู่นนะมันจะมีกระดาษวางอยู่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวจะมีการบันทึกนะครับใครที่หยิบของที่ผมวางไว้เนี่ยส่งต่อในกระดาษคนละหนึ่งแผ่นนะครับ ด้านข้างที่ผมวางไว้ใครที่ปรารถนาจะจด ท่านจดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผ่านแล้วผ่านเลยเพราะว่านายกบอกว่าการอบรมเราต้องได้สาระกลับไปนะครับเพราะฉะนั้นท่านใครปรารถนาจะจดก็จดนะครับ เรามาวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันระหว่างวิทยากรกับผู้นำชุมชนนะครับที่นั่งอยู่มีใครบ้างครับเป็นผู้นำยกมือครับ โอเคปรบมือกับตัวเอง วันนี้เราคงพูดได้ว่าเราคือคนบ้านเดียวกันก็คือคนจังหวัด จังหวัด โอเคนะครับต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่ท่านอยากจะให้ท่านได้ในวันนี้คือสามสอสอที่หนึ่งคือ สาระ สอที่สองคือส่วนร่วมและสอที่สามก็คือสนุก เพราะฉะนั้นท่านอย่าไปซีเรียสนะครับอบรมคิดว่าจะต้องหลับวันนี้ใครหลับ ผมให้ สองพัน บาท แต่ถ้าท่านไม่มีใครหลับเลยท่านต้องจ่ายอาจารย์แมวคนละบาท ผมเอาแค่คนละบาทเดียวนะครับ มีผู้กล่าวไว้ว่าการอบรมสัมมนาแต่ละครั้งอะไรที่จำไม่หมดรู้ไหมครับต้องทำอย่างไร อะไรที่จำไม่หมดทำไงครับ อ่าเขาบอกว่าจำไม่หมดก็จดเอาไว้บ้าง เพราะนั้นวันนี้ ท่านก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของเรามันเป็นเรื่องที่ท่านต้องรู้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ท่านต้องรู้นะครับก็คือเรื่องนี้ครับ อ่าสาระเรื่องแรกเล็กๆน้อยๆกลับไปและจดไปด้วยสิ่งแรกวันนี้ที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องของ อาเซียนขณะนี้เราได้ยินตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุทีวีพูดถึงจังเลยอาเซียนอาเซียนอีกสองปีข้างหน้าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่อาเซียน เพราะฉะนั้นท่านอยู่ตรงนี้ท่านต้องเรียนรู้แล้วครับวันนี้ผมจะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนนิดเดียวนิดเดียว แล้วอาเซียนคืออะไรอ่ะ อ่านี่แหละครับสิ่งที่ท่านต้องจด อาเซียนคือ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาเซียนคือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้ใครถามว่าอาเซียนอะไรคืออะไรท่านต้องตอบได้เลยนะครับ อาเซียนคือ เฉียงใต้นะครับ ก่อตั้งโดยใครเมื่อไหร่ ก่อตั้งโดยใครเมื่อไหร่ท่านอาจจะจดไม่ทันก็ฟังสิ่งที่อาจารย์แมวพูดถ้าจดทันก็จดไปเลยนะครับไม่ต้องก้มๆเงยๆนะครับ ก่อตั้งโดยปฏิญญากรุงเทพซึ่งได้รับการลงนามที่วังสลานลมเมื่อวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบ มีการลงนามนะครับเมื่อวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบ มีสมาชิกทั้งหมดด้วยกันสิบประเทศ มีสมาชิกทั้งหมดด้วยกันสิบประเทศโดย ครั้งแรกเริ่ม ก่อตั้งมีเพียงห้าประเทศ โดยครั้งแรกมีการก่อตั้งมีเพียงห้าประเทศ นะครับ เริ่มด้วยห้าประเทศแรกเริ่มด้วยนะครับหนึ่ง อินโดนีเซีย ฟังไปก็จดไปได้นะครับประเทศที่หนึ่งอินโดนีเซียประเทศที่สอง ฟิลิปปินส์ ประเทศที่สาม มาเลเซีย ประเทศที่สี่สิงคโปร์ และประเทศที่ห้าไทย ครั้งแรกมีห้าประเทศนะครับ อินโดฟิลิปปินส์มาเลสิงคโปร์และไทยต่อมา มีสมาชิกเข้าร่วมอีกห้าประเทศ ได้แก่ บรูไน เวียดนาม ลาวรู้จักลาวไหม รู้จักหน้ามันเหมือน สี่พม่า ห้ากัมพูชารวมเป็นสิบประเทศ สมาชิกอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศ หนึ่ง เขาขึ้นมาอินโดยังตอบไทยเลยในเครื่องด้วยไม้เลยลมเสียแสดงว่าไม่ได้จดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รวมเป็น สิบประเทศ วัตถุประสงค์ของการตั้งอาเซียน ท่านไม่ต้องจำทั้งหมดนะครับให้ท่านจำบรรทัดแรกกับบรรทัดสุดท้ายพอ เพราะว่าอย่างเราเนี่ยจำไม่หมดหรอกเพราะฉะนั้นให้ท่านจำบรรทัดแรกกับบรรทัดสุดท้าย นะครับวัตถุประสงค์คือเพื่อส่งเสริมความเข้าใจในประเทศภูมิภาคนี่คือบรรทัดแรก เพื่อส่งเสริมความเข้าใจในประเทศภูมิภาคต่อมามันมีอะไรก็ผ่านไปก่อนสุดท้ายบรรทัดสุดท้าย และผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิกแค่นี้พอครับ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจในประเทศภูมิภาคและผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิกก็คือสิบประเทศ วันนี้เรามาเรียนรู้ภาษาของแต่ละประเทศกันหน่อย คำแรกที่ไม่ยากและควรรู้จักคือคำว่า อ่าต่อไปนี้ท่านจะต้องพูดภาษาต่างประเทศได้นะครับเก้าประเทศประเทศที่สิบคือประเทศไทยไม่ต้องเรียนแล้ว อันนั้นใครที่ไม่จดสมน้ำหน้ามันผ่านแล้วผ่านเลย แล้วท่านก็จะไม่รู้ตลอดชีวิตเดี๋ยวพอกลับไปเขาพูดถึงอาเซียนอาเซียนอะไรวะอย่าไปบอกเขานะคนที่ไม่จด อ่า ประเทศที่หนึ่ง อินโดนีเซีย อินโดนีเซียสวัสดีเขาจะพูดว่า จดนะ เขาจะพูดว่า Selamat siang Selamat siang เดี๋ยวพอจบสิบประเทศผมเดินไปหาใครก็แล้วแต่ ผมจะพูดภาษาใดภาษาหนึ่งท่านต้องตอบกลับมาเป็นภาษาอีกหนึ่งประเทศแต่ห้ามตอบเป็นประเทศไทย เพราะท่านรู้อยู่แล้ว ประเทศที่สอง ฟิลิปปินส์ สวัสดีของประเทศฟิลิปปินส์ภาษาสวัสดีเขาจะพูดว่า Kumusta ka Kumusta ka ภายในสิบประเทศเดี๋ยวผมเดินไปเนี่ยท่านต้องจำได้หนึ่งประเทศนะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่ม เช่นผมพูดคำว่า Kumusta ka ท่านก็ไม่ต้องตอบว่าฟิลิปปินส์นะท่านตอบเป็นภาษาอื่นมาเพราะผมรู้อยู่แล้วภาษาฟิลิปปินส์ ไม่ใช่ผมบอก Kumusta ka ตอบมาฟิลิปปินส์ไม่ใช่ ต้องตอบเป็นภาษาอื่นกลับมาต้องตอบว่า Selamat siang อย่างนี้เป็นต้น ประเทศที่สาม มาเลเซียกับบรูไนเขาจะใช้ภาษาเดียวกัน สวัสดีภาษาเดียวกันมาเลเซียกับบรูไนก็คือคำว่า Selamat datang ใครที่ปรารถนาจะจดยังพอทันนะครับยกมือเดี๋ยวน้องๆเขาเอากระดาษไปให้กับดินสอ นะครับอ่ะยกมือแล้วครับ